เล่าจื้อกับวิถีแห่งเต๋า ประวัติของเล่าจื้อ ทองหล่อ วงศ์ธรรมา 2549 ส่วนใหญ่ได้จากตำนานและการบอกเล่าต่อกันมา บางตอนก็ขาดหายไป หรือการบอกเล่าบางช่วงก็แตกต่าง ทำให้คนรุ่นหลังไม่ทราบความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตของท่านได้มากนัก เนื่องจากไม่มีการจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนในสมัยหลัง ตำนานเล่าถึงชีวิตของเล่าจื้อว่า เล่าจื้อเกิดใต้ต้นหม่อนประมาณ 604 ปีก่อนคริสตศักราช ประมาณ 62 ปีก่อนพุทธศักราช หรือเกิดหลังพระพุทธเจ้า 18 ปี ณ หมู่บ้านจูเหิน ตำบลหลีเซียก อำเภอคู รัฐช่อ หรือชู่ ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคกลางของจีน ตามหลักฐานระบุว่าเล่าจื้อมาจากตระกูลค่อนข้างยากจน ตอนที่เขาคลอดออกจากท้องแม่มีลักษณะแปลกจากเด็กทั่วไปคือ เป็นทารกที่มีผมขาวโพลน ด้วยเหตุนี้ แม่จึงตั้งชื่อว่า เล่า หรือเหลา แปลว่าเด็กแก่หรือผู้เฒ่า สมัยต่อมาคนเรียกท่านว่า เล่าจื้อ หมายถึงปราชญ์ ผู้เฒ่า ตำนานเล่าว่าเล่าจื้ออยู่ในครรภ์มารดาเป็นเวลานานถึง 62 ปี หลักฐานบางชิ้นระบุว่า เล่าจื้ออยู่ในครรภ์แม่นานถึง 72 ปี เมื่อคลอดจากครรภ์มารดา มือซ้ายชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า และมือขวาชี้ลงดิน พร้อมกับกล่าวว่า ในท้องฟ้าเบื้องบน ในผืนดินเบื้องล่าง เต๋าเท่านั้นควรเป็นที่สักการะ ตำนานบางเล่มระบุว่าเล่าจื้อมีชื่อเดิมว่า เอ๋อ ความหมายของเต๋า คำว่าเต๋าตามอักษรจีน หมายถึง วิถีแห่งธรรมชาติ นอกจากนี้ เต๋ามีนักปราชญ์ให้ความหมายไว้มากมาย เช่น เต๋า หมายถึงหนทาง มรรคา กฎ จารีต พิธีการ คุณสมบัติ กฎแห่งการย้อนกลับธรรมชาติ กฎแห่งธรรมชาติ เป็นต้น ในคัมภีร์เต๋าเต้จิ้งบทที่ 1 เล่าจื๊อกล่าวถึงความหมายของเต๋าไว้ดังนี้ เต๋าที่เรียกขานกันมิใช่เต๋าที่แท้นามที่บัญญัติก็ไม่ใช่นามที่แท้ อภาวะคือความไม่มีรูปร่างหรือความว่าง เป็นทารุณเหตุตั้งต้นแต่ฟ้า ดิน ภาวะคือความมีรูปร่าง เชื่อว่าเป็นมารดาของสรรพสิ่ง การตั้งอยู่ในอภาวะตลอดไปทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่ง และการตั้งอยู่ในภาวะเป็นนิจทำให้เห็นร่องรอยของสรรพสิ่ง อภาวะและภาวะโดยเนื้อแท้ กำเนิดมาจากเอกภาพเดียวกัน เพียงแต่เรียกชื่อต่างกัน ทั้งสองเป็นธรรมชาติที่ลึกซึ้ง เป็นประตูทวารแห่งความเปลี่ยนแปลงอันลี้ลับของสรรพสิ่ง คำว่าเต๋าเป็นเพียงชื่อสมมติที่เล่าจื๊อเรียกสภาวะอันหนึ่ง ซึ่งสภาวะดังกล่าวไม่มีชื่อหรือเป็นนิรนาม สภาวะนี้เป็นสิ่งแท้จริง มีอยู่ เป็นอยู่ด้วยตัวเอง ไม่มีเบื้องต้นและที่สุด เป็นความจริงสูงสุด สัจภาวะ สรรพสิ่งถือกำเนิดมาจากสภาวะอันนี้ เล่าจื๊อกล่าวถึงสภาวะของเต๋าว่ามีสองอย่าง คือ อภาวะ หมายถึงสภาวะที่ไม่มี หรือว่าง หมายถึงไม่มีรูปร่าง ไม่อาจรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัส และเป็นบ่อเกิดของสรรพสิ่ง นับแต่ฟ้า ดิน และภาวะ คือความมีหมายถึง มีรูปร่างได้แก่ ธรรมชาติ สรรพสิ่งที่มีรูปร่างถือกำเนิดมาจากสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง ลัทธิเต๋ากับชีวิต อุดมคติของชีวิต หรือจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต ตามคำสอนของลัทธิเต๋า คือการบรรลุเต๋า ถือว่าเป็นการเข้าถึงบรมสุข การที่จะบรรลุเต๋าได้หลักการสำคัญ คือ มนุษย์จะต้องดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติ สอดคล้องและกลมกลืนกับธรรมชาติ ไม่ฝ่าฝืนหรือขัดขืนต่อกฎธรรมชาติ เล่าจื๊อสอนว่า จงทำตัวให้สมกับธรรมชาติ โดยยึดเต๋าเป็นแนวทาง ความยุ่งยากทั้งหลายในโลกเกิดมาจากการกระทำ และการกระทำทั้งหลายเป็นเรื่องไร้สาระ จงเงียบเสียยอมรับโดยไม่ขัดขืนต่อธรรมชาติ จะเป็นหนทางไปสู่ความสุข คนเราไม่อาจทำให้น้ำขุ่นข้นด้วยโคลนตมให้ใสขึ้นมาด้วยการเอามือกวนไปมา จงปล่อยไว้แล้วน้ำก็จะใสขึ้นมาเอง จริยธรรมได้สามประการ 1. เมตตากรุณาในแนวความคิดขั้นมูลฐานของเล่าจื้อ คือ มนุษย์เกิดมาพร้อมกับธรรมชาติ คือ ความดี นั่นคือทุกคนเกิดมาพร้อมกับความเมตตากรุณา คือความรักและความสงสารที่จะช่วยเหลือผู้อื่น 2. กระเหม็ดกระแม หลักจริยธรรม อีกข้อหนึ่งที่เล่าจื้อเน้น คือการมีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย แสวงหาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต ไม่ละโมบอยากได้จนเกินความจำเป็น เช่นการสะสมทรัพยากรต่างๆ ไว้มากเกินความพอดี รู้จักความพอดี เลิกละสิ่งที่ไม่จำเป็นเสีย บางทีคนเรามีความโลภอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อได้ก็ไม่รู้จักพออยากได้มากขึ้นไปอีก 3. อ่อนน้อมถ่อมตน หมายถึงการรู้จักให้เกียรติแก่กันและกันในการไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้อื่น ควรประพฤติตนให้เป็นคนสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่โอ้อวดทะนงตน เพราะความแข็งกระด้างเป็นสัญลักษณ์ความตาย เปรียบเสมือนต้นไม้ ขณะที่มีชีวิตอยู่ย่อมมีความอ่อน ใบไม้อ่อนไหวดูสวยงาม แต่เมื่อต้นไม้ตายลงกิ่งไม้ใบไม้จะแข็งดูไม่สวยงาม ลัทธิเต๋ากับโลกและจักรวาล เล่าจื้อมองความเป็นไปของโลกและจักรวาลแบบทฤษฎีย้อนกลับ สาระสำคัญของทฤษฎีนี้คือ สรรพสิ่งดำเนินไปเป็นวงกลม หมุนเวียนไปมาเป็นวงกลม โดยไม่สิ้นสุด ในทัศนะของเล่าจื้อ จุดจบคือจุดเริ่มต้น ชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง ความเจริญและความเสื่อมสลับสับเปลี่ยนกัน เหมือนกลางวันกับกลางคืน จุดสุดยอดของความรุ่งโรจน์คือจุดเริ่มต้นแห่งความเสื่อม ทุกสิ่งในจักรวาลถูกควบคุมด้วยอำนาจของเต๋า ลัทธิเต๋ากับการปกครอง ตามแนวความคิดพื้นฐานของเล่าจื้อคือ มนุษย์เกิดมาพร้อมกับความดีงาม นี่คือธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์ ดังนั้นการจัดการการปกครองควรจะให้ความเป็นอิสระเสรีแก่ประชาชน ในการดำเนินชีวิต ปล่อยให้ประชาชนประกอบธุรกิจการงานของพวกเขาอย่างอิสระ ผู้ปกครองของรัฐไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวและก้าวก่ายในกิจการของพวกเขา ผู้ปกครองควรดูแลอยู่เบื้องหลังให้ประชาชนรู้เพียงว่าพวกเขามีผู้ปกครอง และผู้ปกครองเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต่อเมื่อประชาชนไม่ปฏิบัติตนฝ่าฝืนกฎแห่งธรรมชาติซึ่งเป็นกฎของเต๋าเท่านั้น